ของใบไม้ ในป่าใบไม้ในกำมือ พระสูตรนี้ค่อนข้างจะเอาไปใช้กันผิดค่อนข้างเยอะ บางทีมีอะไรแปลกๆมาบอกอันเนี้ย ใบไม้นอกกำมือนะไม่ใช่ไม่ใช่ใบไม้ในกำมือแต่จริงๆแล้วพระสูตรนี้ถ้าไปอ่านให้ดี ใบไม้ในกำมือเนี่ยก็คือสิ่งที่พระองค์เนี่ยตรัสรู้ทั้งหมด นะที่พระองค์สอนนะพระองค์บอกพระองค์ไม่มีอะไรในกำมือที่ปกปิดปิดบังเอาไว้ คลายหมดนะ ความรู้ที่เป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพานไม่มีปกปิดเอาไว้บอกเกลี้ยง แต่ใบไม้นอกกำมือนั้นเป็นเรื่องที่พระองค์เนี่ยรู้ นะ นะพระองค์ตรัสรู้เนี่ยรู้ แต่ไม่เอามาพูดเพราะอะไร เพราะความรู้นั้นไม่เป็นไปพร้อมเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดดับไม่เหลือเพื่อนิพพานมันไม่เป็นประโยชน์ต่อนิพพาน นะพระองค์จึงไม่เอามาพูด ท่านอ่านหนังสือไปเนี่ยต้องเยอะต้องแยะเนี่ยอ่านเสร็จจบเล่มบอกว่าเออทั้งหมดเนี่ยไม่เป็นไปพร้อมเพื่อนิพพาน หมดเวลาไปหนึ่งปีแล้วไปนั่งอ่านตรงนี้เสียท่าไปเลยแล้วเกิดตายก่อนล่ะ ตกลงแล้วเลยไม่ได้รู้อริยสัจสี่นะ เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญดังนั้นคำพูดที่ออกจากปากของพระองค์พระองค์จึงกำหนดสมาธิทุกครั้งในการพูดไม่ให้พลาดแม้แต่คำเดียว ตรัสไว้กับอคิเวสนะบอกอคิเวสนะจำเดิมแต่เราเริ่มแสดงกระทั่งคำสุดท้ายแห่งการกล่าวเรื่องนั้นๆพระองค์ตั้งไว้ซึ่งจิตในสมาธินิมิตอันเป็นในภายในเชื่อไหมล่ะ เชื่อว่าผู้เจ้าตรัสรู้และผู้เจ้าพูดไม่พลาดแม้แต่คำเดียว แสดงธรรมก็แสดงด้วยความระมัดระวังอย่างยิ่งประดุจราชสีห์ตะครุบเหยื่อ ไม่ให้พลาด แล้วก็ยังกำชับภิกษุว่าภิกษุทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลายจักไม่บัญญัติสิ่งที่ไม่เคยบัญญัติ ภิกษุทั้งหลายจักไม่เพิกถอนสิ่งที่บัญญัติไว้แล้ว จักสมาทานศึกษาในสิกขาบทที่บัญญัติไว้แล้วอย่างเคร่งครัดอยู่เพียงใดความเจริญก็เป็นสิ่งที่ภิกษุทั้งหลายหวังได้ไม่มีความเสื่อมเลยอยู่เพียงนั้น เราเนี่ยมีพระบิดาองค์เดียวกันอยู่แล้ว ผมคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไร นะ ทุกคนเหมือนกัน นะเป็นสมณะสักยปุตยะเป็น